สวัสดีค่ะ จากร้าน TJ Auto Max หรือร้านต้นยางยนต์นะคะ วันนี้คุณลูกค้าขับรถ Toyota Altis เข้ามาเปลี่ยนแต่ล้อแม็กนะคะ ใช้เป็นยางเดิมของคุณลูกค้าค่ะ คืออาจจะไปเกิดอุบัติเหตุมามีปัญหานิดหน่อยเนาะคุณลูกค้าก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนล้อแม็กทั้ง สี่ วงเลยค่ะ ตัวนี้เป็น Toyota Altis ขอบ สิบเจ็ด สเปครูน็อตห้ารูหนึ่งร้อยนะคะ เป็น วี หนึ่ง เอ้ย วี สอง ค่ะ อ่ะ น่าจะถ่ายไม่ทันละค่ะ นี่เรามาดูใกล้ๆกันนะล้อไม่มีรอยเปลี่ยนจากล้อมีรอยเป็นไม่มีรอยนะคะ รวมเทิร์นไปก็จ่ายอยู่ไม่แพงค่ะ นี่ค่ะ เหมือนอย่างที่เคยพูดไว้เมื่อช่วงต้นช่วงเช้านะ มีคุณลูกค้าขับรถอัลติสมาเหมือนกันเป็นมาจัดเป็นชุดล้อโปรโมชั่นเนาะตัวนั้นเนี่ย จะเป็นสเปครูน็อตห้ารูหนึ่งร้อยเหมือนกัน ด้วยความที่ห้ารูหนึ่งร้อยเนี่ยเป็นรถส่วนน้อยนะคะ ที่มีไอ้พี่ก๊อฟค่ะ ถ้าคุณลูกค้าท่านไหนสนใจเป็นล้อพร้อมยางล้อเปล่าอย่างเดียวติดต่อสอบถามเข้ามาตามเบอร์ที่ทิ้งไว้ภายใต้คลิปได้เลยนะคะ ร้านตั้งอยู่บนถนนชายทะเลค่ะ วันนี้แอดมินขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีค่ะ